80 บาท
80 บาทเนี่ยไซส์เนี่ย80
ครับผม
บาท แล้วทุเรียนหนามเนี่ยแก่จัดดูปิงเป่งมากเลยนะคือมันจะเต็มสุดๆแล้วดูปิงแต่ละปิงดิ นะคุณป้าก็พอดูเป็นมั่ง
ครับผม
สวยนิ้วสวย80สวย70โอ้โหถูกสุด ที่เดินเจอใน เขาดิน ภูใหญ่ๆมากเลย เนาะ
ข้างบนก็มีนะ
ข้างบนก็มี
เบอร์สวยจาก
เบอร์สวย80 บาท นี่ร้านมีเบอร์โทรไหมเนี่ยมาบ่อยไหม
092อยู่นี่ทุกวันจ้ะ
ศูนย์ อยู่ที่ทุกวัน092
9
894
3638
3638นี่นะมีทุเรียนไซส์สวยๆแล้วป้าดูแล้ว ไซส์นี้นะร้านอื่นเนี่ยตัดใหม่ๆจริงเนี่ยดู เนี่ย
ตัดเมื่อวาน
ตัดใหม่ๆเลย แล้วถ้ามีคนมาซื้อก็ เราทำให้ไหม
ทำน้ำยา
ทำน้ำยาให้นะ
เพราะว่าน้ำยาก็มี
ทำน้ำยาให้แล้วก็นับวันให้เนาะ
ครับผม
ว่าไปเคาะขายให้ มาทุกวันนะคะมีแผงแน่นอนโทรมาหาได้ชื่อน้องอะไร
ครับ
พัด
ครับผม
ชื่อเดียวกับป้าเลยชื่อน้องพัดนะคะ พัชรพรนะคะน้องพัชรพรที่ตลาดเขาดินนี่มีทุเรียนไซส์ใหญ่แล้วก็สวยกำลังขายภูกันๆเลยภูแบบเนี้ย ลูกค้าซื้อกิน ดี
ลุงเอาหนีไปด้วยเนี่ย
โอ้ดีละ
ล้วนเนี่ย
วันนี้ป้าก็จะได้ลงคลิปให้ร้านนี่น้องพัดนี่เพราะทุเรียนเขาสวยจริงๆแล้วทุเรียนเขาก็รับประกันเนาะ
ครับผม ครับผมรับประกันเนื้อ
รับประกันเนื้อ เนี่ย
ถ้าสมมติว่ามันไม่โทรมาได้จ้ะ
ถ้าไม่ดีถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะรับเค็มอ่อนกับขาว
ครับรับเค็มอ่อนขาว
เค็มอ่อนขาวแล้วก็โทรมาได้นะคะแต่ทุเรียนปีนี้ ช่วงนี้มันจะไม่ค่อยจะอ่อนแล้วเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นฤดูกาล
ช่วงนี้คือมันช่วงฤดูกาล
มันเป็นฤดูกาลมันถึงเวลาของมัน
จะหมดแล้ว
ตัดเองเมื่อวาน
ตัดเอง สวน ทุเรียนสวนเขาตัดเองนะคะคุณผู้ชมร้านนี้นะคะแล้วมัน ไซส์เนี่ย ที่หาดูนะมันจะไม่ต่ำกว่า100ขึ้นนะเนี่ยอันนี้มันต่ำกว่าใช่ไหม อันนี้มันแค่ เท่าไหร่
80 บาท
80 บาทเนี่ยไซส์เนี่ย80
ครับผม
บาท แล้วทุเรียนหนามเนี่ยแก่จัดดูปิงเป่งมากเลยนะคือมันจะเต็มสุดๆแล้วดูปิงแต่ละปิงดิ นะคุณป้าก็พอดูเป็นมั่ง
ครับผม
เห็นไหม
มันสีมันไปแล้วจ้ะ
จ้ะมันจะสุกแล้วเนี่ยทำน้ำยาไปวันสองวันก็ได้เคาะขายแล้วเนี่ย
ครับ ทำน้ำมัน2 คืนได้เข้าขาย
เนี่ยหนามแดงหมดแล้วปิงก็เป่งมากเลยแป้งเต็มอย่างเงี้ยขายกำไรดีมากเลยนะคะและลูกค้ากินก็จะติดใจนะคะ จริงๆคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้ไม่เอาเสียดายแล้ว
พูดง่ายๆว่าเอากำไรแค่5 บาทอะเจ๊ไม่เอาเยอะพูดตรงๆจ้ะบ้านคลองป่าไม้
มันมาจากสวนจริงๆเลยสวนเขาเองเนี่ยคุณผู้ชม อ๋อบ้านกองป่าไม้นะคะสวนอาเขา
อยู่ตรงเขาสมอง
80ใช่ไหม
ครับผม
ตรงนี้ 70ตัวนี้80
80 เนี่ย 80
นี่ 80 2ตะกร้านี่70
นี่70คุณผู้ชมจะไปหาที่ไหนทุเรียนลูกขนาดนี้โลละ70นะคะแต่ปลายๆเขายังขายกัน70แล้วเลยนะอันนี้คือสวยอย่าพูดว่าสวยเลยพูดว่าโคตรสวย ใครซื้อไปขายไปขายแค่ขายเหอะไปขายเยอะคุ้มมากเลยแนะนำร้านนี้เลยจ้ะร้านน้องพัชรพร นะคะ ยินดีรับใช้ก่อนจะมาก็ โทรมา
เป่งเลย
โอ้นี่
เป่งมาก
เป่งมากสวยมาก
เป่งมาก
สวยสุดๆเลยลูกนี้
เป่งใหญ่ สวยมีแต่เนื้อ
สวยงามมากเลย ดีมากเลยนะคะและลูกค้ากินก็จะติดใจนะคะ
แล้วทีนี้มันเนื้อเยอะด้วยจ้ะ
เปลือกบางนะคะ น้องพัชรพร เขาฝากไว้อีกร้านหนึ่งในเขาดินนะคะถ้าใครมาซื้อก็บอกว่ามาจาก ช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ ก็จะได้ขอบพระคุณกันนะคะ นี่แนะนำอีกร้านหนึ่งมีร้านดี จอดตรงนี้ประจำเดี๋ยววันหลังป้ามาทำก็จะมาทำคลิปให้อีก
ได้ครับ ครับผม
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวหยิบทุเรียนแล้วก็ถ่ายรูปให้ป้าหน่อย สวยๆสวยๆนะ ลูกสวยๆแล้วนะ1 2 3โอเคค่ะ จ้า